สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องเรือโยง Channel วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเรือเบา วิ่งทวนกระแสน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ ขอย้ำนะครับเรือเบานะครับ วิ่งสวนกระแสน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอันเชี่ยวกราดครับ ดูครับท่านผู้ชมดูเอาเองครับว่าแม่น้ำตอนนี้เชี่ยวกราดกันไหน ดูกระแสน้ำครับไหลเชี่ยวมากครับตอนนี้ แปลว่าช้างทั้งตัวตกลงไปยังไม่รอดครับ ตอนนี้วังน้ำวนหรือว่าเชี่ยวกราดมากครับ ชมกันนะครับ โอ้โหน้ำไหล เชี่ยวแบบนี้ หรือว่าขนาดเรือเบายังต้องวิ่งกันแรงออกแรงขนาดนี้ครับท่านผู้ชมเครื่องลั่นไม่มีผ่อนครับตอนนี้โอ้โหน้ำตี เข้ากับเรือที่โยกไปโยกมาเลยครับ ตอนนี้โอ้เร่งเครื่องเต็มที่ครับ กระแสน้ำตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเชี่ยวกราดสุดๆครับ แต่ยังไม่ถึงที่สุดครับ น่าจะขึ้นอีกครับ ผมว่าตอนนี้ขนาดตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ก็ไหลเร็วขนาดนี้ครับ ตอนนี้เรือเบาวิ่งมาจากปทุมครับจะไปอำเภออ่างทองโอ้โห โหตีน้ำเป็นระลอกระลอกครับท่านผู้ชม ดูกระแสน้ำสิครับท่านผู้ชมว่าเชี่ยวกราดขนาดไหน ขนาดเรือเบายังต้องออกแรงขนาดนี้ครับถ้าเป็นเรือหมักเรือหนักจะเป็นอย่างไรไม่อยากจะนึกสภาพเลยครับ โอ้ผ่านพ้นไปครับ เรือลำที่หนึ่งครับมาดูลำที่สองกันครับว่าลำที่สองกำลังตามมาครับนี่มีสองขบวนต่อกันมาครับ โอ้ลำที่สองเป็นสีขาวฟ้าครับเรือเบาเหมือนกันครับโอ้โหดูน้ำท่านผู้ชม เชี่ยวกราดขนาดนี้ ถ้าคนตกลงไปนี่น่าจะรอดยากครับท่านผู้ชม มาชมกันครับว่า เรือลำนี้จะไปได้ไหมครับโอ้โห วิ่งฝ่าเต็มที่ท่านผู้ชมเรามาดูกระแสน้ำกันครับโอ้โหดูคลื่นน้ำครับท่านผู้ชมโอ้โห คลื่นตี กระทบเรือดังปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับตอนนี้โอ้เป็นยังไงครับท่านผู้ชม แม่น้ำอันเชี่ยวกราดแม่น้ำเจ้าพระยาเชี่ยวกราดมากกว่าแม่น้ำป่าสักครับแม่น้ำป่าสักไม่เท่าไหร่ครับ หรือว่าน้อยกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำพระยาตอนนี้ ถือว่ายังไม่สุดครับยังจะมีต่อครับน่าจะประมาณเดือนตุลาครับน่าจะหนักกว่านี้โอ้โหคลื่นมาเป็นระลอกระลอกครับท่านผู้ชม มาชมกันครับโอ้โห คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมชมเรือเบาไปก่อนครับเรือเบาวิ่งสวนกระแสน้ำ โอ้โหมาแล้วครับสองโป๊ะขนาดเป็นเรือเบาต้องใช้สองโป๊ะครับถ้าเป็นสี่โป๊ะนี่คงไปไม่ไหวครับ ไม่มีที่คัดท้ายครับทั้งสองลำโอ้โหดูกระแสน้ำท่านผู้ชมว่าเชี่ยวขนาดไหน น้ำเชี่ยวขนาดนี้ โอ้เดี๋ยวมาชมกันครับโอ้โหคลื่นน้ำโอ้โหเป็นไงครับสามที่แยกวังน้ำวนมาแล้วครับ เรือสองขบวนก็ผ่านไปโดยดีครับ ในท่ามกลาง คลื่นกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ท่านผู้ชมชมเรือ ตีขึ้นกระแสน้ำไปต่อครับสวัสดีครับ